ตรวจสอบนะครับ เป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับ
ครับ ครับเป็นคนทำให้จับแล้วมีเลขบัตรตรงใช่ไหมเลขบัตรตรงครับ
นะครับตามหมายจับจริงนะครับ ครับ ต่อจากนั้นนะครับนะครับ อ่านะครับ ก็มีหมายค้นนะครับ ในส่วนของศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาคสามนะครับ หมายที่คหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ลงวันที่สี่นะครับธันวาคมมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหมายมายังนะครับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับศาลมีความเห็นสมควรนะครับให้ ให้ค้นห้องทำงานนายกนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ หมู่สามนะครับแขวงบ้านไทยตำบลเขื่องในอำเภอ ข้างล่างข้างล่างนี่เป็นใบที่หนึ่งข้างล่างสุดนี่ครับ ดูนี่นี่ข้างหลัง
ซองพระป่าไอ้ซองกฐินทำไมมีมีหารสามส่วน
ไม่ไม่ไม่ตัว อันนี้ตัวเลขที่ ไปนั่งคิดเฉยๆครับท่านครับ ไม่มีอะไร
เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ย
เก็บไปเลย เก็บไว้เป็นหลักฐาน อันไหนที่เก็บเป็นหลักฐาน